เฮ้ยพี่ฝนวันนี้เรามากินพิซซ่ากันเหรอ
ใช่แล้วร้านเนี้ยดังมากๆเลยนะดูสิ
อืม
คนเข้าร้านเพียบเลยว่าแต่วันนี้จะกินอะไรนะ
เดี๋ยวพี่เอกกินฮาวายเอียนแล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนกินมิเดอร์ลุกก็แล้วกัน
โอ้เดี๋ยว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 
พี่เอกสั่งพิซซ่าหน่อยสิ
พี่เอกสั่งแล้วขอพิซซ่าเป็นฮาวายเอียนกับมิดเดิลลุกนะครับ
ฮาวายเอียนกับมิเดอร์ลุกนะคะได้แล้วค่ะ
อืม อืมอร่อยมากมายอืม
อร่อยมากๆเลยอะสุดยอดไปเลยโอ้โห
อื ม อ๋อ
ร้านพิซซ่าร้านนี้ดีจริงๆเลยนะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีร้านพิซซ่ามาเปิดใน Brookhaven แบบนี้อะเป็นร้านใหม่ล่าสุดเลยล่ะ
อืม พี่ฝน
อะไรเหรอ
พี่เอกเบื่อเล่นเป็นซอมบี้แล้วอ่ะ
เอ้าเบื่อเล่นเป็นซอมบี้แล้วเหรอ
ใช่อ่ะ
ทำไมอะ
ก็มันน่าเบื่อแล้วนี่นา
แล้วเราจะเล่นเป็นอะไรล่ะทีเนี้ย
เราไปทำอะไรที่อื่นกันดีกว่าไหม
ทำอะไรอ่ะ
เออขอบคุณครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับนี่ครับเงินครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจ่ายตังค์วันนี้เลี้ยงด้วยใช่เปล่าอ่ะ
ใช่เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนควักกระเป๋าตังค์
โอ้เยี่ยมมากเลย
ควักกระเป๋าตังค์แป๊บหนึ่งนี่นี่เงินครับอ่า
สองร้อยพี่เอกสองร้อย
เป๋าตังค์นี่ครับเงินครับเงินครับอื
อื มเยี่ยมมากเลยเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ม
ได้เลยจ้ะยินดีต้อนรับนะคะ
นี่กีบกีบไปอ่ากีบให้เงินไปนี่ขอบคุณนะครับ
ไปะ พวกเรา มาพี่เอก
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยหิมะตกอ่ะ
หิมะตกอุ้ยรถใครไฟไหม้เนี่ย
โอ้ยหิมะตกอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
พี่เอกว่าพี่เอกจะขึ้นไปบนเขาอ่ะ
ขึ้นไปบนเขาเหรอโอ้โหพี่เอกหิมะตกอ่ะ
ไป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 
หิมะตกแบบนี้มันหนาวมากเลยนะแล้วเอามอเตอร์ไซค์แบบนี้มาโอ้ยเดี๋ยวพี่ฝนจะไม่สบายเอานะ
จริงเปล่า ไม่ต้องกลัวพี่ฝนเดี๋ยว
จอร์จ จอร์จหนาวด้วยนะเนี่ย
ทางลงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทางลงมองไม่เห็นเลยอะ
ทางลง โอ้มันขาวไปหมดเลยเนาะ
ว่ามันขาวโพลนไปหมดเลย
เราจะต้องไปเอ่อโดรนอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมพี่ฝน
จะไปโดนเหรอ
ใช่พี่เอกอยากไปบินวันนี้
หิมะตกแบบนี้เนี่ยนะ
เอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกไม่หนาวหรอกนะ
โอ้โห ไม่หนาวอะไรพี่เอก
อื
ขาวโพลนขนาดนี้พี่ฝนกับพี่เอกจะทำอะไรกันนะจอร์จกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ม เราขึ้นยังไงเนี่ย
ขึ้นยังไงงั้นเหรอพี่เอกว้ายนี่มันทะเลสาบ
อุ้ย
ว้าย
<laughs> ลืมดู ขึ้นไงเนี่ย
นู่นนู่นขวาขวามือขวามือ
ขวามือขวามือขวามืออ่าขวามือ
ขวามือมันจะมีบันไดที่สำหรับปีนขึ้นไปอ่ะนั่นไงนั่นไงราวอ่านั่นแหละนั่นแหละขวามือขาวๆนั่นน่ะ
อันนี้เหรอ เอาเอาขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นไปที่ขวามือเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเหรอ
เออ
ไหนขวาไหนเนี่ย
จอดมานี่ตามมา
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อทางเนี้ยเหรอพี่ฝน
มาเร็วมาเร็วตามมา
เนี่ยเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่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 เราจะต้องขึ้นไป
เนี่ยนะ
ใช่ทางนี้เลย แล้วจะขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ย
พี่เอกอยากเล่นโดรนอ่ะไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
อยากขี่โดรนเนี่ยเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยมันสูงมากเลยนะเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาบนนี้นานมากๆเลยอะ
แล้วทำไมต้องขึ้นไปเลาะข้างบนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
อะไร อะไรเหรอ
อ๋อเพื่อน ทำไมเพื่อนไปเร็วแท้
เพื่อนเขามีไอ้นี่หรือเปล่าสกูตเตอร์อะหรือว่าไอ้ตัวที่มันเลื่อนๆได้อะ
หรอโหโหโห
นี่ไงนี่ไงถึงแล้ว
เพื่อนขึ้นมาถึงเร็วจังเลย เฮ้ยมีคนมาก่อนเราอีก
ก็เพื่อนขึ้นมาไงพี่เอก
แล้วไอ้โดรนนี่มันเล่นไงอะ
นั่นไง
เฮ้ยเพื่อนไปแล้วอะ
ก็ใช่อะดิ
เราเราไปกันบ้างดีกว่าไปไงพี่ฝนน่ะพี่เอกไม่เคยขึ้นน่ะ
ขึ้นไปเลย ฮึบ
เฮ้ยมันหิ้วเราไปแล้วอะ
ใช่แล้วมันหิ้วไปเลยไปแล้ว
อ่ะแล้วมันไปไหนอะ
มันก็ไปตามภาษามันไงพี่เอกแล้วแต่เราจะบังคับไปทางไหนก็ได้ไง
โอ้เฮ้ยข้างบนนี่บรรยากาศดีเนาะ
ใช่แล้วล่ะ
โอ
โอ้โหพี่ฝนมาทำอะไรกันบนนี้จอร์จกลัวความสูงไปหมดแล้วเนี่ยเอาหน่าจอร์จพี่เอกก็อยากเล่น
้ เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีรถอยู่ข้างล่างอ่ะ
อุ้ยรถดิฟด้วยอ่ะอุ้ยรถ
ใช่
รถติดไฟ
อ้าวเข้าไปในสุสานแล้วอ่ะพี่ฝน
รถติดไฟอ่ะมันดิฟได้ต่างหากสุดยอดเลย
โอ้สงสัยจะเป็น Ghost Rider
เออใช่เนอะ Ghost Rider
Ghost Rider
เออมาจากสุสานด้วยอ่ะ
นั่นไง Ghost Rider โอ้โห
พี่เอกดูดิคนข้างล่างแบบตัวเหลือเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ
ใช่เอ้ยตรงนั้นมีคนแบบข้างล่างอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่เราจะลงตรงไหนกันดีอ่ะพี่เอก
เราจะลงตรงไหนดีอะ
ว่าแต่อืมพี่ฝนคิดว่านะถ้าพี่เอกอยากเล่นโดรนแบบนี้นะ อยากเล่นอะไรสูงๆใช่หรือเปล่า
พี่เอกก็อยากไปสูงกว่านี้แต่มันมีสูงแค่โดรนใช่ไหมล่ะ
ไปนอกอวกาศกันเลยดีไหมอะ
ออกไปได้ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็ไปหาดูอะไรในโซเชียลสนุกสนุกกันดีไหม
ตรงไหนเอาลงห้องไหนอะ
ลงตรงไหนดีอะ
มีห้องสมุดอยู่ตรงไหนตรงนี้นี่ไงใช่ป่ะ
จะไปดูห้องสมุดเหรอ
ใช่ห้องสมุดมีร้านกาแฟ
โอ้ยมันสูงมากเลยมันสูงมากเลยเอาไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลงตรงสตาร์บัคนี่แล้วกัน
สตาร์บัคเลยนะ
หุยโอ้โหเกือบไปแน่
ฮึบอืดโอ้โห
โอ
สู้งมากเลย
นี่ไง นี่นี่นี่เราโอ้นี่มีห้องสมุดด้วยพี่ฝน
จะมาดูในห้องสมุดเหรอ
หรอ
มันจะมีเหรอ
มีมีอินเทอร์เน็ตให้เราดูไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราเปิดแท็บเล็ตขึ้นมาก็แล้วกัน
เอางั้นเดี๋ยวพี่เอกเปิดแท็บเล็ตก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแท็บเล็ตก่อน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้แท็บเล็ตไม่ได้เอามาเอามาแต่โทรศัพท์เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เปิดดูก่อนนะ
นี่ เอามาแล้วพี่ฝนเอามาแล้ว เดี๋ยวขอเปิดอะไรดูในโซเชียลหน่อยนะอยากออกไป้สูงสูงก็เหรอ
โอ เออ
สูงสูงบินออกนอกอวกาศเลยปะล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยพี่เอกเจอเหมือนกันเปล่า
ยังไม่เจอพี่ฝนเจออะไรอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ส่งไปให้
ฮะ
เฮ้ยเห็นยังเห็นยัง
อะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วขอใส่ชุดมนุษย์อวกาศแล้วแล้วจะออกไปได้จริงๆเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันดูท่าทางแล้วน่าจะแปลกๆนะแต่เอ๊ะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
พี่ฝน
เฮ้ย
เขาเอาระเบิดวางแล้วเขาก็ลอยปุ๊ดไปเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลย
โห
เฮ้ยเอาอย่างนี้ เราจะต้องทำตามเขาแล้วล่ะ
เออเออเออ
ขั้นตอนก็น่าจะไม่ยากนะพี่เอก
น่าสนใจน่าสนใจไปไปไป
มาเร็ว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  ตรงไหนดีอะอุ้ยสว่างพอดีเลยอะแดดจ้า
เราจะเอาตรงไหนดีอะ
ตรงนี้เลยก็แล้วกัน
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเมื่อตะกี้
เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ
เขาบอกว่าให้เราเอา
ชุดอวกาศ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ใช่ใช่ให้เราเอาชุดอวกาศ ชุดอวกาศอยู่ไหนอะ
ต้องเป็นชุดอวกาศด้วยเหรอ
ใช่ใช่ต้องออกไปนอกโลกไง
อืมชุดอวกาศเหรอชุดอวกาศอยู่เนี่ยเหรออันเนี้ยเหรอ
นี่ไงได้แล้ว ใช่ใช่ชุดอวกาศแล้วก็มันจะต้องมีหมวกอวกาศด้วยอ่ะพี่เอก
หมวกอวกาศเหรอเรามีกันหรือเปล่าหมวกอวกาศอ่ะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงได้แล้วหมวกอวกาศ
โอ้ยนี่ไงได้แล้วได้ชุดอวกาศแล้ว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็ต้องเอาไอ้นี่มาด้วยพี่ฝนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ระเบิด
ระเบิดเหรอ
ระเบิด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 
ต้องมีระเบิดด้วยเหรอ
นี่ไงเราต้องมีระเบิดก่อนนี่
อ๋อ
เออ
แล้วไงต่ออ่ะ
เสร็จแล้วก็ให้นอนลงไปใช่ไหม
นอนลงไป
นอนลงไปอย่างเงี้ย ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอกข้ามขั้นตอนเราจะต้องตัวเล็กก่อน
โอ้ยหิวแล้วขอกินพิซซ่าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำตัวเล็กแบบนี้ใช่เปล่า
อ๋อต้องตัวเล็กด้วยเหรอ
ใช่ตัวเล็กแบบนี้
ตัวเล็กเท่าไหร่อ่ะสี่เหรอ
ห้าห้าห้า
เอาห้าเอาห้า
ใช่ใช่แล้วแล้วเราก็
พี่ฝน
นอนลงไป
มันกลืนไปกับพื้นอ่ะเดี๋ยวพี่เอกไปหาที่อื่นก่อนเดี๋ยว เนี่ยมันจมพื้น <laughs> มันจมพื้นอ่ะ
เออนี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันจมอ่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่นี่บนเสื่อบนเสื่อ
มันก็จมอยู่ดี
เฮ้ยมันจมอ่ะเออมันจมอยู่ดีทำไงดีอ่ะทีเนี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นี่นี่สนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่น
แล้วพี่ฝนจะลอยขึ้นไปได้เหรอ
นี่ไงสนามเด็กเล่นมานี่เร็ว
เออตรงนี้อุ๊ยจมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
หิมะเยอะหิมะเยอะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วเราก็ทำไงอ่ะ
เอาวางไว้บนอกไง
เอาเอาวางไว้บนหน้าอกเงี้ยเหรอ
ใช่เอาวางไว้บนหน้าอก
พี่ฝนมันไม่มันไม่ลอยเหมือนเขาทำเอาหล่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขาทำไงลอยได้อ่ะ
ก็วางไว้บนหน้าอกไงเฮ้ยนี่ไงพี่เอกพี่ฝนลอยแล้ว
เฮ้ยโอ้พี่เอกไม่ทันลอยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยลอยได้
ไปไหนแล้วอ่ะ
หล่นลงมาแล้วแป๊บเดียว
โหอยากลอยมั่งอ่ะ
หล่นลงมาแล้วแป๊บเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเคลียร์ของทิ้งก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  ได้เปล่าได้เปล่า
แหม นี่เหลือระเบิดอันเดียวละวางแปะเฮ้ย
ได้เปล่าได้เปล่า
<laughs> ลอยแล้ว
ได้แล้วโอ้ยสูงสูงโอ้ยสูงสูง้ลอยสูง
ลอยแล้วทุกคนโอ แล้วถ้ากดระเบิดเป็นไงอ่ะ
มันก็ระเบิดนะดิโอ้
โอ ไอ้ยังลอยต่อได้ด้วย
้ เออได้ได้ได้
<laughs> หัวทิ่มหัวทิ่ม
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยได้อยู่อ่ะเมื่อกี้ระเบิดขึ้นมา
เอาใหม่เอาใหม่ มีเพื่อนมีเพื่อนจะลอยเหมือนเรามั่งใช่ไหม
เออมีเพื่อนจะลอยใช่มีเพื่อนจะลอย
เฮ้ยไม่ได้อ่ะโถเอ้ยไม่มันเลยเอาใหม่เอาใหม่ แล้วถ้าเราวางบนตัวเพื่อนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกลองวางบนตัวเพื่อนดูนะ เฮ้ยทำไมเป็นกีฟระเบิดให้เขาไปอย่างนั้นน่ะเอ้าโถเอ้ยไม่ได้ถ้าวางปนกันมันจะไปกีฟให้เขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
อ้าวใครวางใส่ตัวพี่เอกมาเนี่ย เราต้องกดออกก่อนนะเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาระเบิดขึ้นมาพี่เอก
เฮ้ยโถเอ้ย ผิดเลยอ่ะพี่ฝน
ทำไมอ่ะโอ้ยไม่ก็ขึ้นอ่ะไม่ลอยอ่ะดูดิ
พี่เอกเผลอไปกดข้างนอกอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ไม่ลอยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยแต่แบบว่าเมื่อกี้ลอยขึ้นไปได้แล้วอ่ะอย่างสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยมันทับหน้าน่ะโง่ทับปุ๊กปิ๊กอะปุ๊กปิ๊กมันอะไรมั้งแงะไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อไม่ลอยไม่ลอย เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อนค่อยๆไถมาทีละหน่อย มาแล้ว วางเอ้ยโอ้โหลอยขึ้นนิดเดียวเองมันขึ้นนิดเดียวอ่ะ
ได้ไหม เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเหมือนกันเฮ้ยเมื่อกี้แบบอย่างฟุกเลยอะขึ้นไปได้เฉย
เดี๋ยวพี่เอกมาหาที่โล่งๆทำดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มันติด
เออ แต่แบบว่ามันไอ้นี่อะพี่เอกมันจมอะ
ตรงนี้ไม่จมเนี่ยตรงนี้ไม่จม เฮ้ยมันระเบิดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนิดเดียวโอ้โหขัดใจขัดใจขัดใจ
ทำไมมันไม่ลอย หรือว่าต้องทำแนวนี้
อยากลอยขึ้นไปอีกอะพี่เอกขึ้นไปแบบลอยสูงมากเลยอะ
เออแล้วกดระเบิดทิ้งมันก็ยังลอยได้นะ เฮ้ยมาโอ้ย
โอ้ยลอยอะนิดเดียว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหัวร้อน
นี่ถ้าเอามาวางซ้อนกันเป็นไรไหมเนี่ย
หัวร้อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
หิมะหายแล้วหิมะหายแล้ว
หิมะละลายแล้วหิมะละลาย
พี่ฝนพี่เอกไปทำตรงคนเยอะๆดีกว่า
เฮ้ยลอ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 ย
ลอยแล้วเหรอโอ้ นี่นี่นี่ตรงนี้คนเยอะ
ลอยลอยลอยแล้วอ่ะอุ้ยลอยสูงมากอุ้ยสุดยอดโอ้โห อุ้ยลอยสูงจัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแทกไปแทกไป
พี่เอกจะมาทำตรงจุดเกิดดีกว่า
แทกไป
มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แทกแทกแทกไปเรื่อยๆ
วางวาง เฮ้ยโถเอ้ยไม่ระเบิด
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ้าวเพื่อนเข้าไปอยู่ในถุงอาหารนะพี่ฝน
ฮะ
ใครอะ มีแมวมาหาพี่เอก มีน้องแมวมาหาพี่เอกเอ้ย
ลอยไหมลอยไหม
ลอยแล้วโอ
ลอยลอย้แล้วนี่ไงโหสุดยอด
ย โอ้ ระเบิดตูมแต่ก็ยังลอยอยู่โอ้
เออเออเออ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามั่ง
ออกไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเฮ้ยพี่ฝนทำไมคราวนี้มันลอยสูงจังอะ
อุ้ยลอยนานมากเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ
เดี๋ยวเอามั่ง้เอามั่งเอามั่ง พี่ฝนวางให้มาตรงๆหน่อยสิฉันก็วางตรงนี่ไงนะจอร์จรอแป๊บหนึ่ง
มันมัน เฮ้ย
เฮ้ยลอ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 ย
ลอยแล้วเหรอ
ลอยลอยลอย
โอ้ไปแล้วอ่ะ
ระเบิดบ้างระเบิดบ้างระเบิดบ้างตึ้งนี่ลอยโอ้โห สุดยอด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
เฮ้ยมันขึ้นนิดเดียวว่ะหรือว่า
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ฮะ พี่ฝน
เหนื่อยฮะ
มีเพื่อนกำลังนั่งนั่งพิมพ์แชท เพื่อน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เพื่อนนั่งเล่นไลน์อยู่ตรงนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่เอกเหนื่อยมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราทำได้ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราอ่ะไปหาทางออกสู่นอกโลกกันแบบใหม่ๆกันดีกว่านะ
เออ ฮะจะไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะกลับบ้านแล้วมืดแล้วเดี๋ยวกลับไปหาพ่อก่อนนะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันไปกันดีกว่า
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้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 